Welcome back to my YouTube channel Axis Auto วันนี้ผมจะพาทุกคนไปพบกับรถ SUV หรูที่เรียกได้ว่าเป็นสัญลักษณ์ของความปลอดภัย และความสง่างาม จากประเทศสวีเดน นี่คือ Volvo XC90 ปี 2026 รุ่นใหม่ล่าสุด และผมบอกเลยว่านี่ไม่ใช่แค่การปรับโฉมทั่วไป แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดของ XC90 ตั้งแต่เปิดตัวมาเลยครับ ในปี 2026 นี้ Volvo ตั้งใจจะยกระดับ XC90 ให้กลายเป็น SUV ที่สมบูรณ์แบบที่สุด ทั้งในด้านเทคโนโลยีพลังงานและความหรูหรา ซึ่งถ้าคุณชอบรถที่ทั้งสวยขับดีปลอดภัย และฉลาด วิดีโอนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก โฉมใหม่นี้ดูเรียบหรูและทรงพลังมากขึ้น เส้นสายคมชัดตั้งแต่กระจังหน้า ต่อแฮมเมอร์ ที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ ไปจนถึงไฟท้ายแนวตั้งที่ยาวขึ้นและโฉบเฉี่ยวกว่าเดิมตัวถังถูกออกแบบ ให้มีค่าสัมประสิทธิ์แรงต้านอากาศต่ำลงเพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการขับขี่ และประหยัดพลังงานมากขึ้น ส่วนล้ออัลลอยขนาด 21 นิ้วดีไซน์ใหม่ ก็ดูหรู และมีความสปอร์ตเล็กๆ ผสมอยู่ทำให้ XC90 รุ่นนี้มีบุคลิกที่ดูหรูแต่ไม่แข็งทื่อเหมาะกับทั้งผู้บริหารและครอบครัวที่ต้องการความปลอดภัย และความสบายในทุกการเดินทาง มาถึงภายในห้องโดยสาร นี่แหละครับที่ Volvo โชว์ศักยภาพตัวจริง ภายใน XC90 2026 ถูกออกแบบ ให้เรียบหรูตามสไตล์ Scandinavian Luxury ใช้วัสดุธรรมชาติ เช่นไม้แท้อลูมิเนียม และหนังแท้เกรดพรีเมียมเบาะนั่งทุกตำแหน่งรองรับสรีระได้อย่างยอดเยี่ยมมีระบบนวดและระบายอากาศในตัว ตรงกลางมาพร้อมกับจอสัมผัสแนวตั้งขนาด 14.5 นิ้ว ทำงานด้วยระบบปฏิบัติการ Google Built-in ซึ่งรองรับทั้ง Google Map Assistant และ Spotify โดยไม่ต้องเชื่อมต่อโทรศัพท์เลยครับ แถมจอผู้ขับขี่แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ ยังปรับแสดงข้อมูลได้ละเอียดมาก รวมถึงระบบ AR Head Up Display ที่ฉายข้อมูลเส้นทางบนกระจกหน้าแบบเรียลไทม์ ระบบเสียงก็ไม่ธรรมดา ใช้ชุดลำโพงจาก Bowers Wilkins มากกว่า 19 จุดพร้อมระบบเสียงรอบทิศทาง 3D ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในห้องคอนเสิร์ตจริง ๆ ในด้านขุมพลัง Volvo XC90 2026 จะมาพร้อมเครื่องยนต์ให้เลือก 2 แบบหลักๆ รุ่นแรกคือ Plug-in Hybrid T8 ขับเคลื่อน 4 ล้อใช้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์ 2.0 ลิตรจับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังรวมสูงสุดถึง 455 แรงม้าแรงบิดมหาศาลถึง 709 นิวตันเมตร สามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว ได้ประมาณ 85 กิโลเมตร ส่วนอีกรุ่นเป็น Fully Electric XC90 Recharge ใช้มอเตอร์คู่แบบ AWD ให้พละกำลังสูงสุดกว่า 500 แรงม้า และแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ที่วิ่งได้ไกลสุดราวๆ 550 กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง ระบบช่วงล่างแบบถุงลม Air Suspension ปรับระดับอัตโนมัติตามสภาพถนน และยังสามารถปรับโหมดขับขี่ได้หลายแบบเช่น Comfort Dynamic Eco และ Off-Road พูดถึง Volvo ทั้งทีจะไม่พูดถึงความปลอดภัยก็ไม่ได้ XC90 2026 มาพร้อมระบบ Safe Space เทคโนโลยีรุ่นใหม่ล่าสุด ที่รวมการทำงานของเรดาร์กล้อง และเซ็นเซอร์รอบคันมากกว่า 30 จุด ระบบ Pilot Assist ช่วยควบคุมพวงมาลัย และความเร็วในขณะขับบนทางด่วน ระบบตรวจจับคนเดินถนน ระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวาง และระบบช่วยหลบหลีกการชนจากด้านข้างทั้งหมดนี้ทำงานแบบอัตโนมัติ และแม่นยำขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า ราคาจำหน่ายโดยประมาณ ในตลาดโลกคาดว่าจะเริ่มต้นที่ราวๆ 75,000 ดอลลาร์ 90,000 ดอลลาร์ USD หรือประมาณ 2.8 3.3 ล้านบาทไทย แล้วแต่รุ่นและอุปกรณ์เสริม ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ ทั้งเทคโนโลยีสุดล้ำวัสดุหรูพลังขับสุดแรง และความปลอดภัยระดับสูงสุด ต้องบอกเลยว่า คุ้มค่าทุกบาท ครับ และสิ่งที่ทำให้ XC90 2026 แตกต่างจากคู่แข่งคือความเรียบง่ายที่หรูหราไม่ต้องพยายามมาก แต่ดูแพงในทุกมุมมองนี่คือรถ ที่ให้ความรู้สึก อบอุ่นแต่ทรงพลัง และยังคงเอกลักษณ์ของ Volvo ได้อย่างสมบูรณ์แบบ สำหรับผมแล้วนี่คือ SUV ที่ไม่ได้แค่ขับดีหรือปลอดภัย แต่มันคือ บ้านเคลื่อนที่ที่ให้ความสงบความมั่นใจ และความภูมิใจทุกครั้งที่คุณขับมันออกไปบนถนน ถ้าคุณชอบรถที่รวมความหรูความฉลาดและความปลอดภัยไว้ในคันเดียว 2026 Volvo XC90 คือคำตอบครับ และก่อนจะจบคลิปนี้ ถ้าคุณชอบการรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดรถรุ่นใหม่ จากทั่วโลกและแน่นอนครับ ดูวิดีโอต่อไปของ Axis Auto ได้เลย เพราะเรายังมีรถใหม่อีกหลายรุ่นที่คุณห้ามพลาดแน่นอน